เจ๊โดนเจ๊โดน เจ๊โดนนะครับ ไปเจอ ต้นสวัสดีครับ
ไปซื้อต้มจืดเผือกสวัสดีครับ ขี้ได้แต่ ขี้ได้แต่ห้ามชักนะ
แกล้งตกน้ำหน่อยจะได้คอนเทนต์
พี่แดนนี่ขี้อย่างเดียวหรือชักด้วยนะ แค่ครับ
พอจอนทำงานมา โอเค ได้เยอะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอเค นี่ ไปอยู่ตรงนู้นเลย พระจารย์นะพระจารย์
ตัวอะไรเอ่ย
อังเกย ขอบคุณครับ เจอ ครับผม เกย
Wow.
กองกันตรงนั้นมี3กอง
เหมือนเขาลากเลยใช่ไหมน่ะ
จอดครับ
ตัดปะ โดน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 สอง เอาเดี๋ยวเอามานี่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 มานี่ โอเคมาแล้ว แป๊บนึงของพี่กำลังมา พันอ่ะ เอานี่ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นยาก
โฉม มาแล้วครับมาแล้ว
เขาจะไปซับได้
ว้าวว้าวว้าวขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว พอช้าๆขึ้นมาเลยนั่นแหละอย่างนั้นแหละ พอปล่อยแล้วก็เขาขึ้นมา โอ้ยขอบคุณครับ
ป
โอ้โห เมย์ไปไหม
ปลาเจ๊ก็เลี้ยงไว้
ไปมา โอเค
ดึง
เจโดนนะครับ
แฟน
เอาขึ้นมาก่อน
ไม่ได้ขายเนื้อปูอย่างเดียวนะขายขิงด้วย ขายเนื้อปูแถมขิง
เจ๊โดนแล้วครับเจ๊ คนไม่ได้เล่นปลานะปลาเล่นคนอ่ะ หวานไหมผมว่าไม่หวานเนาะ ไม่มาเลยวะ ปลากระเบนไหมเนี่ยเมย์ ปลากระเบนไหมเนี่ย เดี๋ยว
ตัวแล้ว
หลุดมาล้อ
สู้สู้สู้มันกึกแล้วมันกึกช่อน ค่อยๆไม่ต้อง ครึ่งทางแล้ว
หมดแล้ว
ครึ่งทางแล้วตอนนั้น
ลอง10 รอบ
จะสีแดงแล้วจะสีแดงแล้ว20 เมตร
ไปอีกแล้วน่ะ
หมุนปั๊ม ขึ้นปั๊ม ขึ้นปั๊ม ขึ้น ปั๊ม ขึ้น จะสีแดงแล้ว สีแดงแล้วสีแดงแล้ว
อยากเหนื่อยอ่ะ
เออแล้ว สีแดงแล้ว เอ
ครับบวกครั้งนี้แป๊บนึง
เท่าไหร่
เปล่า
สีแดงแล้วสีแดงแล้ว เมตร10 เมตร
เหนื่อยแล้ว โอ้ยระวังนะระวังระวังระวังใจ
เมตร10 เมตรเฮ้ยเห็นตัวแล้ว มาแล้วโฉม ใหญ่ ค่อยๆถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ใหญ่อยู่โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช่ป่ะ โอ้มาแล้วครับโอ้ยได้ลองติดข้าง
Oh my god.
มา
ติดข้าง
ไปไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นไป
เอ๊ะ
กัปตันช่วยหนูก่อน
ต้องสองมือแล้วแหละผมว่า
นะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นี่อ่ะบอกแล้วมันอยู่ตรงนี้ โฉม อ่านเจอเป็นโฉมขึ้นมาเป็นลาย
<laughs>
นี่ไง
โดนแล้ว
ลุงแล้วไปทางเดียวกันด้วย
เดี๋ยวพี่เฉียงทางนี้ คนละทางคนละทาง ผมหรือลายเยี่ยละ โฉมละละ
หรือเปล่า
เป็นละเยอะจริงอ่ะฟุก
ไม่ละเว้ย
โอ้ยเกียว ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรอ่ะ
เฮ้ย สลิงสลิง
สลิงสลิง <laughs> เออเก็บให้เร็วเก็บพอ เฮ้ยเดี๋ยวไป เล่นปกตินั่นแหละ ปักขาไว้แล้วก็เล่น เก็บ เออ
เอ้ยสเต็ปส่ง
สเต็ปส่ง ถึงมือเจ๊ปุ๊บ